เรื่องผีผี เรื่องหมอตำแยผีกระสือ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ เรื่องหมอตำแยผีกระสือนี้ แอดได้เขียนให้กับสำนักพิมพ์ไพลิน ใช้นามปากกาว่าพูดเพตรา ในชุดคืนเฮี้ยนผีตามหลอก เรามารับชมและรับฟังกันได้แล้วค่ะ เมื่อสมัยก่อนความเจริญยังเข้าไม่ถึง โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ตามชนบท กว่าจะออกมาหาหมอแต่ละครั้งก็ยากลำบากมาก โรงพยาบาลไม่ได้อยู่ใกล้ๆ บางแห่งอยู่ห่างไกลออกไปเกือบ 60 กิโล สถานีอนามัยก็มีน้อยมาก บางแห่งหมอไม่อยู่เพราะมีธุระเข้าไปในเมือง ชาวบ้านต่างพึ่งตัวเองทั้งนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะซื้อยาแก้ปวดมาเก็บเอาไว้ใช้ หากว่าอาการไม่หนักหนาสาหัสสากรรจริงๆ ก็จะไม่ไปหาหมอสมัยใหม่กัน ส่วนใหญ่จะพากันไปหาหมอสมุนไพร โดยใช้ยากลางบ้านรักษา บางทีก็ได้รับยาต่างๆ จากบรรพบุรุษมาช่วยกันรักษาอาการโรคง่ายๆ ที่เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยเอาของใกล้ตัวที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ ชีวิตของผู้คนสมัยก่อนจึงค่อนข้างเสี่ยง โดยเฉพาะคนท้องที่ต้องคลอดลูกเอง ซึ่งโอกาสรอดนั้นมีแค่ 50-50 เท่านั้น บางคนแม่รอดแต่ลูกตาย บางคนแม่ตายแต่ลูกรอด และก็มีไม่น้อยที่ตายทั้งแม่ทั้งลูกที่เรียกว่าตายทั้งกลม ถ้าหากว่าบ้านไหนมีคนคลอดลูกตาย จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเฮี้ยนของผีแม่ลูกอ่อนให้เกิดความกลัว และไม่กล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืน ผู้หญิงที่แต่งงานมีครอบครัว เมื่อท้องขึ้นมาก็จะกลัวการคลอดลูกมาก เพราะมีคนพูดว่าเวลาปวดท้องเหมือนกับไปเยือนยมโลก โอกาสเสียชีวิตมีค่อนข้างสูงมาก กว่าลูกจะหลุดออกมาจากร่างกาย เจ็บปวดแทบขาดใจ จึงคลอดเพียงลำพังไม่ได้เลย จะต้องมีหมอตำแยมาช่วยในการทำคลอด ถ้าหากเจอหมอตำแยเก่งๆ โอกาสที่แม่และลูกจะมีชีวิตรอดนั้นค่อนข้างสูง แต่ก็มีบางคนที่เด็กนอนขวางท้อง โดยเอาเท้า หรือว่ามือออกมาก่อนส่วนหัว โอกาสที่แม่จะเสียชีวิตนั้นก็มีมาก ใครก็ตามที่เป็นหมอตำแยจะได้รับการยกย่องและนับถือสูงมาก เพราะช่วยชีวิตคนให้รอด จึงมีผู้คนไปมาหาสู่ไม่ขาด คนที่เป็นหมอตำแยได้จะต้องมีความชำนาญและรู้เรื่องการทำคลอดเป็นอย่างดี รวมทั้งกรรมวิธีในการอยู่ไฟ ว่าจะอยู่อย่างไรหรือกินอะไร ที่ให้มดลูกของแม่มือใหม่เข้าอู่เร็ว ศาสตร์ทางด้านนี้จึงไม่ได้เป็นกันง่ายๆ ทศเคยเห็นแม่คลอดน้อง นอกจากจะได้ยินแม่ร้องด้วยความเจ็บปวดแล้ว หลังคลอดแม่จะต้องกินน้ำยาสมุนไพรหลายอย่างด้วยกัน และกินอาหารที่ช่วยเพิ่มน้ำนม และจะต้องให้หมอตำแยอาบน้ำให้ด้วย หมอตำแยที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้าน ชื่อยายผอม แกทำคลอดเด็กๆมาหลายคน รวมทั้งทศด้วย แต่แกก็อยู่ที่หมู่บ้านนี้ไม่นาน ลูกสาวของแกได้รับไปอยู่ที่อื่น ซึ่งอยู่คนละจังหวัด คราวนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เสียแล้ว ผู้หญิงที่ท้องจะทำอย่างไรกัน จึงแก้ปัญหาด้วยการ บางคนเวลาท้องแก่ก็จะไปอยู่ที่หมู่บ้านอื่น เพื่อไปหาหมอตำแย พอคลอดลูกแล้วจึงกลับมาอยู่ที่นี่ จึงกลายเป็นเรื่องที่มีปัญหามาก คนที่อยากเป็นหมอตำแยฝึกอยู่ไม่นานก็ไม่สำเร็จ เพราะมีความรู้แค่งูงูปลาปลา เหมือนว่าสวรรค์มาโปรดคนในหมู่บ้าน เมื่อมีผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ชื่อป้าเจือ อายุ50กว่าๆผมยาวหงอกขาวเต็มหัว รูปร่างผอมผิวดำ ชอบใส่เสื้อแขนกระบอก สีดำกับผ้าถุงสีดำ แกมาปลูกกระท่อมอยู่ที่ท้ายไร่ของบ้านทศ แกบอกว่าอยากหาที่เงียบๆอยู่ และไม่ถูกกับผัวที่ชอบดื่มเหล้า พ่อเคยถามว่ามาอยู่ที่นี่แล้วจะทำมาหากินอะไร เพราะแกไม่มีที่ดินเลย แกบอกว่าขอทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆและแกมีความรู้ทางด้านหมอตำแย พอชาวบ้านรู้ว่าป้าเจือเป็นหมอตำแยเท่านั้น ทุกคนต่างพากันดีใจ เพราะในหมู่บ้านไม่มีหมอตำแย ทศจึงนึกถึงพี่แก้ว ท้องได้8 เดือน ใกล้คลอดเต็มที และได้ข่าวว่าผัวพี่แก้วจะรับให้ไปอยู่บ้านญาติ ถ้าหากว่ามีหมอตำแย ผัวเธอก็คงไม่พาพี่แก้วไป ป้าเจือถูกตามตัวไปดูพี่แก้วในเย็นวันหนึ่ง ทศเล่นอยู่แถวนั้น พอแกเดินเข้าบ้านเท่านั้น หมาชื่อไอ้ด่างที่อยู่ใต้ถุนบ้าน มันถึงกับถอยหลังและหอนใส่ป้าเจือ แกมองมันด้วยสายตาแข็งๆ และมีลมพัด ผมสีขาวจนเป็นกระเซิง เห็นหน้าดุๆเสียด้วย ทศถึงกับกลัวมาก เพราะเห็นแกแลบลิ้นออกมาเลียปาก ลิ้นแดงและยาว เหมือนผีไม่มีผิด แต่ก็คิดในแง่ดีว่าแกคงกินหมาก จึงทำให้ลิ้นเป็นสีแดงอย่างนั้น แกขึ้นไปข้างบนบ้าน เสียงพี่แก้วร้องว้าย คงตกใจป้าเจือ เพราะไม่คุ้นหน้าคุ้นตามาก่อน อีกอย่างดูลักษณะของแกแล้วน่ากลัวมาก คนที่พาแกมาก็บอกว่าแกเป็นหมอตำแย จะมาดูท้องให้ พี่แก้วไม่ค่อยชอบแกสักเท่าไหร่ แต่ก็ยอมให้ป้าเจือจับคลำท้อง พี่แก้วเคยพูดกับทศว่าไม่ไว้ใจป้าเจือ ตาของแกวาวๆยังไงก็ไม่รู้ และไม่ชอบผมของแกที่ฟูเป็นกระเซิง ไม่รวบมัดให้เข้าที่ จากวันนั้นเป็นต้นมา ป้าเจือจะแวะมาหาพี่แก้วบ่อยมาก บางทีก็มา3 เวลา บอกว่าใกล้คลอดแล้ว มาจับดูท้อง บอกว่าเด็กดิ้นแรง ไม่นอนขวางท้อง จะคลอดง่ายมาก ท่าทางแกดีใจ ที่รู้ว่าเด็กจะคลอด ทุกคนลงความเห็นว่าแกคงอยากทำคลอดเต็มที เพราะได้ค่าตอบแทน บางทีก็เป็นเงินและข้าวของ ทศได้ข่าวว่าผัวพี่แก้ว เตรียมเงินเอาไว้ให้จำนวนหนึ่ง ทุกครั้งที่ป้าเจือมาที่บ้านพี่แก้ว ทศจะถูกตามไปอยู่ด้วย และได้ยินป้าเจือแกพูดว่า ท้องคลอนแล้ว อีกไม่นานก็จะคลอด ผัวพี่แก้วเตรียมข้าวของเอาไว้ รวมทั้งหม้อดินสำหรับใส่รกเด็กด้วย แกก็จะเอาไปฝัง ป้าเจือบอกว่าจะเอารกไปฝังเอง เป็นการป้องกันพวกผีกระสือไปกินรก เมื่อได้ยินอย่างนั้นทุกคนกลัวมาก แต่ก็พากันเถียงว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีผีกระสือ ป้าเจือบอกว่าคนออกลูกกลิ่นคาวเลือดจะแรงมาก ผีที่อยู่ไกลแค่ไหนก็จะรู้ และมันจะมาเร็วมาก แต่ไม่ต้องกลัว แกมีวิธีที่จะทำให้มันไม่กล้าเข้าใกล้ เมื่อป้าเจือรับปากอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะอย่างนั้น ชาวบ้านก็วางใจ ผัวพี่แก้วเตรียมเตาสำหรับอยู่ไฟ รวมทั้งกระด้งใส่เด็ก ส่วนพี่แก้วก็ได้ฉีกผ้าถุงเก่าๆ เอาไว้สำหรับทำผ้าอ้อม ส่วนทศกับเพื่อนๆ ช่วยกันเก็บฟืนแห้ง มากองเอาไว้ใต้ถุนบ้าน ทุกคนที่มาช่วยงาน ผัวพี่แก้วก็จะให้เงินไปกินขนม ในตอนนั้นพวกเด็กๆต่างมีความสุข คิดว่า วันนี้พี่แก้วคงจะคลอดลูก พวกเขาจึงนั่งเฝ้ากันทั้งคืน โดยจองนอกชานบ้านเป็นที่ชุมนุม ถ้าง่วงก็นอนกันได้เลย ส่วนพ่อของทศได้ยืมตะเกียงเจ้าพายุมาหนึ่งดวง ส่วนพ่อของทศให้ยืมตะเกียงเจ้าพายุมาหนึ่งดวง ตะเกียงนี้จะมีแสงสว่างมาก และความสว่างมากกว่าตะเกียงธรรมดา ผัวพี่แก้วขอบคุณในน้ำใจ และยังมีสาวๆ มาช่วยดูแลทางด้านอาหารการกิน เพราะรู้ว่าจะมีคนมาที่บ้าน ผัวพี่แก้วจึงซื้อเครื่องดื่มเอาไว้เป็นลัง เพื่อเป็นการฉลองลูกคนแรก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แกก็ดีใจทั้งนั้น ถัดจากนั้นอีก2 คืน พี่แก้วมีอาการกระสับกระส่าย เหงื่อออกเต็มตัว เธอบอกกับผัวว่าสงสัยจะคลอดลูก เพราะปวดหน่วงๆ ทีแรกคิดว่าปวดหนัก เมื่อไปเข้าห้องน้ำ แต่ไม่มีอะไรออกมา พักเดียวก็ปวดอีก คล้ายกับปวดท้องเสีย เธอจึงเข้าห้องน้ำหลายครั้ง และเริ่มปวดถี่กว่าเดิม ผัวพี่แก้วก็เลยบอกเพื่อนบ้านให้มาอยู่เป็นเพื่อน ทศกับพ่อแม่ก็ไปอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโกลาหล แต่ทุกอย่างเรียบร้อยดี ผัวพี่แก้วชวนทศไปตามป้าเจือ แต่ยังไม่ทันจะเข้าบ้านด้วยซ้ำ ป้าเจือแกมาแล้ว ขนาดแก่ๆอย่างนั้นเดินคล่องแคล่วมาก พวกเขาต่างแปลกใจที่แกรู้ได้อย่างไร ว่าพี่แก้วจะคลอด แต่ในเวลานั้นทุกคนมัวแต่ห่วงพี่แก้วที่นอนบิดตัวไปมา คงจะปวดมาก เสียงร้องโอยโอย มือก็จับท้องที่ปูดโต ป้าเจือจึงสั่งให้ผูกผ้าขาวม้ากับขื่อด้านบน แล้วห้อยชายลงมาให้พี่แก้วโหน จากนั้นก็ไล่ผู้ชายให้ออกจากห้อง เหลือแต่แม่ของทศกับลูกมืออีก2 คน แม่นั่งอยู่ด้านหลังพี่แก้วช่วยค้ำหลังไม่ให้เธอล้ม ส่วนอีก2 คนช่วยป้าเจือหยิบจับข้าวของ ทศแอบดูอยู่ในครัว ผัวพี่แก้วก่อไฟต้มน้ำ โดยใช้กาใบใหญ่ และเตรียมอ่างดินเผาเอาไว้สำหรับอาบน้ำให้ลูก ทศเห็นแล้วรู้ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับชีวิตที่เกิดมาใหม่ ทศคิดว่าตอนเขาเกิดก็คงเป็นอย่างนี้เหมือนกัน และเขาได้ยินเสียงพี่แก้วร้องโอยดังเป็นระยะ ทุกครั้งที่เธอร้องผัวพี่แก้วทำหน้าไม่ดี เขาคงสงสารเมียมาก และจับมือทศเอาไว้จนแน่น เกือบ2 ชั่วโมง ที่เธอร้องจนเสียงแหบแห้งและน่าสงสาร เสียงป้าเจือพูดว่าทำไมมันยังไม่ออกมาสักที ปากมดลูกก็เปิดแล้ว แกเดินเข้ามาในครัว เห็นผัวพี่แก้วยืนอยู่ แกถามว่ามีของอยู่ในตัวใช่ไหม เขาทำหน้างงๆ ป้าเจือถามอีกครั้งว่าไปสักยันต์อะไรหรือเปล่า ผัวพี่แก้วบอกว่าสักยันต์มหาอุด เท่านั้นแหละ ป้าเจือจึงไล่ให้เขาลงไปจากบ้าน เพราะยันนี้ มาอุดเอาไว้ไม่ให้เด็กคลอด ทศเองก็รู้ว่าการสักยันต์ชนิดนี้ถ้ามีเด็กจะคลอดก็คลอดออกมาไม่ได้ เมื่อผัวพี่แก้วลงไปจากบ้านแล้ว ทศก็ได้ยินเสียงเธอร้องออกมาดังๆ และเสียงป้าเจือบอกว่าเด็กจะออกมาแล้ว ให้เอาเกลือเม็ดใหญ่ๆมา ทีแรกก็คิดว่าแกจะเอาเกลือให้พี่แก้วกิน แต่ไม่ใช่ แกพูดว่าจะเอาเม็ดเกลือมาปาดปากทางคลอด เด็กจะได้ออกง่ายๆ ทศถึงกับสยอง และได้ยินผู้ช่วยป้าเจือ ถามว่าทำไมต้องเอาเม็ดเกลือมาใช้ด้วย แล้วทำไมไม่เอามีดโกนมาใช้ในเรื่องนี้ แกบอกว่าเกลือเม็ดมีความสะอาดและมีเหลี่ยมที่คม ส่วนมีดโกนไม่รู้ว่าเป็นสนิมหรือเปล่า จากนั้นก็ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาแวแว ป้าเจือพูดอีกว่า เอาคมไม้ไผ่มาตัดสะดือ ทศจึงวิ่งไปดู แม่จึงหันมาดุและบอกให้ไปอยู่ในครัว ทศเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงห้ามนัก หรือว่ากลัวจะเห็นอะไรที่ไม่ดี แต่ทศก็ยังทันได้เห็น ป้าเจือเอาก้อนเนื้ออะไรไม่รู้ เต็มไปด้วยเลือด ใส่ลงไปในหม้อดิน แล้วเอาฝาปิดเอาไว้ บางทีอาจจะเป็นรกก็ได้ ท่าทางป้าเจือดีใจมาก ผมถามแม่ว่าเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย แม่บอกว่าผู้ชาย ผมรีบกระโดดลงจากบ้านไปหาผัวพี่แก้ว แล้วแจ้งข่าวว่าลูกของแกเป็นผู้ชาย พอได้ยินเท่านั้น เขาตะโกนเสียงดังและกระโดดไปมา พูดว่าลูกชายลูกชาย เพื่อนบ้านต่างพากันเข้ามา แสดงความยินดี เพราะรู้ว่าเขารอคอยที่จะเห็นลูกมานานแล้ว หลังจากเด็กคลอดแล้วก็ถูกนำมาล้างทำความสะอาด จากนั้นก็เอาไปนอนไว้ในกระด้ง ซึ่งวางไว้ข้างแม่ ท่าทางพี่แก้วอ่อนเพลียมาก เธอลุกขึ้นดื่มน้ำมะขามเปียก และใส่เกลือลงไปแค่พอกร่อยๆ จากนั้นก็ดื่มยาสมุนไพรต่างๆ เสียงป้าเจือถามผัวพี่แก้วว่าเตรียมไพลเอาไว้ไหม จะได้ต้มให้พี่แก้วอาบ เขาบอกว่าขุดมาทั้งกอเลย ในตอนนั้นทุกคนมัวแต่ดีใจจึงไม่เห็นป้าเจือถือหม้อรกเด็กออกมาข้างนอก ส่วนทศยังอยู่ข้างล่าง เขารู้สึกปวดฉี่จึงเดินไปทางหลังบ้านที่มีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมด และแอบเข้าไปหลังต้นไม้ ขณะปฏิบัติการอยู่นั้น ทศก็เห็นป้าเจือเดินถือหม้อรกด้วยท่าทางแปลกๆ แทนที่จะเหนื่อย เพราะต้องคัดท้องพี่แก้วเป็นเวลาหลายชั่วโมง แต่แกเดินเร็วมาก และส่งเสียงหัวเราะชอบใจ จากแสงจันทร์ที่สาดส่องมา ถ้าตาไม่ฝาด ทศก็เห็นแกแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปาก ลิ้นของแกยาวกว่าคนปกติ และได้ยินเสียงแกพูดว่า หอมหอม รกเด็กหอม คงจะหวานอร่อย ทศได้ยินเกิดอาการขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว จึงคิดว่าป้าเจือคงไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ บางทีแกอาจจะเป็นผีก็ได้ เพียงแค่คิดผมบนหัวของเขาก็ลุกซู่ขึ้นมา แต่ก็แอบดูแกต่อไป ทั้งที่กลัวมาก ถ้าหากป้าเจือรู้ว่าเขาแอบอยู่หลังต้นไม้ ก็คงเกิดเรื่องแน่ ตอนนั้นทศเห็นแกวางหม้อดินลงกับพื้น แล้วนั่งยองๆ จากนั้นก็เปิดฝาออก เสียงสูดหายใจดังมาก หน้าเหี่ยวย่นก้มลงไปชิดกับปากหม้อ ตอนนั้นใจทศเต้นระรัวและกลัวมาก แข้งขาสั่น แต่ตาก็จ้องมอง อยากรู้ว่าแกจะทำอะไรต่อไป เท่าที่รู้มารกเด็กเกิดใหม่ก็จะเอาฝังไว้ใต้ต้นกอไผ่ แต่ป้าเจือไม่ได้ถือเสียมมาเลย หรือว่าแกจะเอามือขุดดิน ซึ่งก็ไม่น่าจะใช่ เพราะดินแข็งมาก และทศก็เห็นป้าเจือ เอามือล้วงเข้าไปในหม้อ แกหยิบรกเด็กขึ้นมา ยกเข้ามาใกล้ๆกับจมูก ดมแล้วเอาถูที่ปากกับจมูก จนมีคราบเลือดติด ซึ่งน่ากลัวมาก ทันใดนั้น ทศแทบจะร้องออกมาด้วยความกลัว เมื่อแกอ้าปากแล้วกัดรกเข้าเต็มๆ ทศอ้าปากค้างอยากจะร้องออกมาเสียเดี๋ยวนั้น ทั้งน่ากลัวและขยะแขยง และไม่คิดว่าแกจะกินอย่างนี้ เสียงเคี้ยวดังจับๆ ป้าเจือกินด้วยความอร็ดอร่อย อีกทั้งน้ำลายก็ไหลยืดออกมาเหนียวหนืดเต็มไปหมด กลิ่นคาวฟุ้งเข้าจมูก จนเขาแทบทนไม่ไหว รู้แต่เพียงว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด และเขาก็เห็นเขี้ยวขาวๆออกมาจากมุมปากของป้าเจือ เขาจึงรู้ว่าป้าเจือเป็นผี แต่ไม่รู้ว่าเป็นผีอะไร เห็นแต่กินรกด้วยความมูมมาม เหมือนตายอดตายอยาก พอกินจนหมดแล้ว แกเดินจากไป ทศเกาะต้นไม้นิ่ง ไม่กล้าขยับตัวไปไหน มองตามหลังแก ก็เห็นว่าเดินกลับบ้าน แต่เดินเร็วมาก แล้วแวบหายไป จากนั้นก็ปรากฏตัวไกลๆ ทศมั่นใจว่าแกไปแล้ว จึงรีบขึ้นไปข้างบนบ้าน ทุกคนตกใจที่เห็นทศหน้าตาตื่น เขาจึงถามหาป้าเจือ ทุกคนบอกว่าแกกลับบ้านไปแล้ว ทศจึงเล่าเรื่องที่เห็นทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ชาวบ้านต่างตกใจและกลัวมาก พากันลงมาดูหม้อที่ใส่รก ก็เห็นว่าทิ้งเอาไว้ตรงโคนต้นไม้ ส่วนผัวพี่แก้วโมโหมากจะตามไปเล่นงานแก แต่ชาวบ้านได้ห้ามเอาไว้ เพราะรู้ว่าเวลากลางคืนผีจะแรงมาก คงต้องรอกลางวัน แม่ของทศบอกว่าตอนที่เด็กใกล้คลอดเห็นป้าเจือแลบลิ้นออกมา เลียริมฝีปากอยู่บ่อยมาก ทีแรกคิดว่าแกปากแห้ง แต่ที่ไหนได้ แกอยากกินรกเด็กนั่นเอง สงสัยว่าจะเป็นผีกระสือ พ่อของทศมองไปที่เด็กเกิดใหม่ให้ระวังเอาไว้ เพราะคราบเลือดและน้ำคาวปลายังเกาะติดล้างยังไม่หมด ผีมันชอบ เวลานอนให้ปิดประตูหน้าต่างเอาไว้ให้ดี และให้เอาหนามไม้ไผ่มาสุมเอาไว้ใต้ถุนบ้าน รวมทั้งบริเวณประตูหน้าต่าง มันก็จะเข้ามาไม่ได้ คืนนั้นไม่มีใครนอน เพราะกลัวผีป้าเจือจะย้อนกลับมากินเด็กอีก ทุกคนระวังกันอย่างเต็มที่ พอเช้าเท่านั้นก็ได้เตรียมตัวไปที่บ้านป้าเจือ และดูเหมือนว่าแกจะรู้ตัว เพราะไม่เห็นแกอยู่ในบ้าน พร้อมกับข้าวของ ก็เก็บออกไปจนเกลี้ยง ด้วยความโมโห ผัวพี่แก้วจึงเผากระท่อมจนไหม้ แล้วพากันมาเฝ้าพี่แก้ว คิดว่าอย่างไรเสีย คืนนี้มันจะต้องมาแน่ๆ จริงดั่งคาด ทุกคนรวมกันอยู่ที่ห้องพี่แก้ว ปิดประตูหน้าต่างจนมิดชิด พอตกดึกก็เห็นว่าเหมือนมีแสงอะไรแวบๆวนรอบบ้าน แต่เข้ามาไม่ได้ และหมาก็หอนและเห่า จากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนแก่ร้อง ตามด้วยเสียงซู่ๆ ซึ่งก็น่ากลัวมาก ทศจะแอบดูตามร่องฝาบ้าน แต่ไม่กล้า กลัวว่ามันจะเอานิ้วทิ่มตา พวกเขาจึงคิดว่ามันคงวนเวียนเพื่อจะกินเด็ก แต่เข้ามาไม่ได้ เพราะมีหนามไม้ไผ่ได้กันเอาไว้ คนแก่ในหมู่บ้านบอกว่าต้องให้เด็กอายุครบ7วันถึงจะปลอดภัย ตลอด7วันนั้น ทุกคนมาเฝ้าพี่แก้วกับลูกไม่ยอมหลับยอมนอน เพราะกลัวว่าผีกระสือจะเข้ามาและไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันได้อย่างไร และตลอด7วันนั้น ผีกระสือก็มาตลอด มันคงโมโหที่เข้ามาในบ้านไม่ได้ เสียงกระแทกที่หน้าต่าง แล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวด คงจะโดนหนามเกี่ยวไส้นั่นแหละ สมน้ำหน้ามันนัก พวกที่เฝ้าก็รอจนครบ7วัน พอครบคืนที่8ลูกพี่แก้วก็ปลอดภัย แต่พวกเขาก็ยังไม่วางใจ จึงมานอนเฝ้าตลอดจนครบ1เดือน จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายไปนอนบ้านใครบ้านมัน